สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วครับฮอดแล้วฮอดแล้ว โอ้
หมด
แต่หยองนอนจนตามโปไปแล้วพุ่นอ่ะ
รถติดคักแม่ยังได้ไปตนลงกันบางหน้าไหม ป๊าด
ลืมเลี้ยวออกอ่ะ
แปดสองชั่วโมง
ถ้าที่ลงนั่นน่ะประวันไหนขึ้นบุรพาวิถีตะเลิดมาเลย เมียน
บอกขันมันมาติดมันก็สบายสบายแหละมันมันติดครับคนติดคักจนมาได้ตอนมาเลย
ซ้อ โอ้มันย้ำเศร้ามันลงไปบ่ได้บางนั่นน่ะย้ำเศร้าหยองบ่ได้เลย
ผมมามันสิบ่ติดเนาะมันเป็นขาออกมันเนาะ ป๊าดคักอีหลีเดี๋ยวมาเหงานอนข้าหันมาบ่หยับบ่หยังหยับเนี่ยหยับเทีละหน่อย
<laughs> โอ้ปัญหา
ไปอีกบ่รู้ว่าซ้ำนี่
รถติดครับพอปะน่ะพอปะน่ะ พอยัง พอแล้ว พอแล้วครับเดี๋ยวพวกผมขยับเอง หักพอรถฮะ บอบอเดี๋ยวถอยที่หลังเดี๋ยวถอยที่หลังก็ได้ประวันไปรถ มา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 โอ้นอนตาโปไปแล้ว ไอ้พวกผมว่าท่านได้นอน ยังบ่ออกพักกันเอากินข้าวแล้วเราตั้งห้านดีกว่าวะ แล้วเดี๋ยวเราก็เลี้ยวแล้วนะชั่วโมงหน่อยๆแล้วล่ะ อีไปกินข้าวอีไปบายข้าวก็ไปบายก่อน พอมีแหงท้อง ไปลงลงหม่องบางนาครับปัญหา พอลงไปปั๊บติดแยกเลยครับ ถ้าบ่จำเป็นอย่าลงล่างครับรถเวทีเขาถ้าออกมาสวยแล้ว เขาจีลงบางนาได้เฉพาะ แล่นตอนตีสี่ถึงตีห้าเท่านั้นครับ ถ้าฮอดหกโมงเราบ่ได้ครับ นี่ครับ ตอนแรกขั้นตอนที่เขาเตรียมการไว้ว่าที่ตั้งอันนั้นอันนี้ถ่าก็คือ ต่อไปก็กลับมาสู่ สภาวะปกติแล้วครับ ภาวะปกติก็คือตั้งขาเวทีครับ จังอีประกอบนั่งร้านแผงลังแผงจอ นำกันมา อีไปหาใบข้าวเหนียวหมูปิ้งก้อนก็ไป ยากดอก น้อยลงถ่า
อึดไอ้ก้อนที่ฮอดเวลโก วางสี่กิโลห้ากิโลระยะระยะมันติดเลย
ผมขอผมผมขอซ้อให้เราด้วยเนี่ย
ฮะ
เราแปลได้โทรบอกปะ โทรบอกป่าปะ
โอ้ย โอ้ย
ต่อไปต้อง ตรวจอย่างเดียวเนี่ยเขาบ่ได้เดียว
บ่
ด่วนจองด่วนอย่างเดียวเลยบัดเนี่ย
เมื่อเท่าทาเท่านี้หมูเจ้าขึ้นรถเหมือนแล้วแล้วยางกล้วยกล้วยอยู่เท่า ก็เลยได้ออกรถหมูเลยน้ำคนบ่เห็น
เอาไปมาโทษเท่าอันนี้
บ่ได้โทษเล่าดอกครับอันนี้แหละคือสาเหตุก็ทำ
อ่ะ โทษเท่านี่ละรถ
คือว่ารถติดว่า
ไปย่างเล่นอยู่แต่ย่อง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 อยู่แต่
เออผู้เจ้าออกแล้วเนี่ยออกหมดแล้วเนี่ยแล้วยางหิวคุต้องเล่งต้องเล่งอยู่
อาบน้ำเดี๋ยว
เออ
โอ้ โอ้ปัญหาที่แท้จริงคือ
ว่าผมแล้วกัดปากเย็ดหมาอยู่อ่ะ
หิวทางอาบน้ำ
ให้ให้ให้ก็ได้ให้ก็ไม่โดนแม่น้ำเจ้าพระยา
อะไรกับเมียเจ้า
โดนน้ำเจ้าพระยาพะนะ
ทุกปัญหามีทั้งออกครับ อันนี้บ่มาเขาก็ตั้งเขาก็เฮ็ดแนวอื่นหาได้ครับ
เป็นอยู่แต่ว่า บ่ได้มีเงาแต่ละบ่ลงมานะลงมาแล้วก็เจอเนี่ยแหละ แต่ตอนดากรถตันมันน่ะ นี่แต่รถ
หาแต่แล้ว
เป่าไปส่งทีมงานมันตัดหน้าตัดหลังแซงไปแซงมาอยู่นั่นแหละ
หาแต่แล้วให้เลย
โอ้หาไปยังหยองก็เจอสมอ ดากน้ำ
โอ้
พวกผมฮอดหกโมง กว่าประมาณ
ยเลยเอามันเนาะ เป็นมาพร้อมกันผมก็บ่ฮอดวัดบ่ฮอดเร็วปานนั้น
เอามันก็
แต่มันบ่ติด
มันก็ร้อยยี่สิบโลนึงแม่เนาะ
แต่มันบ่ติดมันก็มันก็พอดีนั่นแหละแต่มันมันมันบ่ติดโดนเรา
ครับ
อย่าลืมนะ
พอ
อันนี้มีปีกเนี่ยเที่ยวบินเอา
เนี่ย
แม่นครับ
ร้อยยี่สิบโลเนี่ยเอาสามคันนี่รถปีกไปได้ด่ะ
แม่น
สามกับสามคัน
เอาหนังกระติกมายิงปีกกันไปแล้วมันบินอยู่รถ ยิงไปพระเสียเลยบ่ได้
คนละปีกเลย จับใจบุ้งมาได้เลยนะ มาลองบอลกูมาผู้เกี่ยวแข้งข้อมัน เออแพ้บันข่าวเลย
ว่ากับบ้านเราเส้นก็
ออกออกฟันข่าวไปเนี่ยสง่าป่ะ
มือแรงเบิกตังค์แล้วก็ไปหาซื้อเสียมาใส่
โอ้เดี๋ยวเสียบักเต้บักเต้มาแล้วหน้ารถ
บ่แม่น บ่แม่น มันมาเฮ็ดโตสกปรกแบบนี้มันคือคอนวอย
พาไปตัดผมกับเขาในสองคนน่ะ
บ่ได้
เอาเอาไข่ไปคน
ตัดผม
เขาต้อง
ไว้ไหม
เดี๋ยวนึงจะเสียตัดผมพร้อม
เนี่ยเบิ่งด้วยน่ะคอนวอยนี่เขาก็บ่เปลี่ยนน่ะ
เสีย
อันนั้นก็บ่เปลี่ยนน่ะนะ
ไปลักนอนวะ
เสียคนละสี
ไปไปไปลักนอนวะ
อันน่ะ อันเนี้ยจังได๋
คนทุ่มเทกับงานเนาะ
โอ้ย
ไปลักนอนลักนอน
เนี่ยสกปรกหลายแม่เขายี่ว่าเป็นคอนวอยอ่ะ
เอ้ยคนทุ่มเท
ฮะไอ้กัด ลุงมองระเบิด
ไอ้กัดได้ยินบ่
ไปนอนใต้ท้องรถบัสเนี่ย
น้ำบ่อาบอ่ะ ไอ้กัดน่ะน้ำบ่อาบนั่นพาลุงน้องเป็นน่ะ
เนี่ยนอนนี่
ก็นอนได้ขอแค่อย่านอนข้างคนหลายใจก็พอ
เออ เนี่ยเฮ้ย เฮ้ย
บ่หลายใจ
มา
เนี่ย
อาจู อาจู
ออกตัว
โอ้บอกออกตัวบอกออกตัว
ตั้งแต่มาอยู่ไทยน่ะ
เนี่ยมาเบิ้งมาเบิ้งเสีย น้องไตเติ้ลเนี่ยยังไม่เปลี่ยนเลยเนี่ย
โอ้หัวกระไซหวานเนาะ
อ๋อนั่นมัน บักนั่นมัน
มันหัวกระแสวันนี่บางนั่นใส่ซี่มือแล้วจะมือหมาว่ะ
โอ้แสดงว่ามันที่เอาตังค์เอ่อพ่อกันใช้แท้ๆตัวเนี่ย เงินร้อยเนี่ยอีพ่อกูหากระถอดเนี่ยใส่ตั้งแต่ก่อนร้อย ใส่แต่ก่อร้อยอ่ะ
ไม่ได้เชื่อ ไม่ได้เชื่อถอดอีกแล้ว
หักกระถอดมึงวัดเนี่ย
ใส่
ว่า
โอ้ยถอดหรอก
ตั้งแต่เกาะร้อยใส่ตั้งแต่เกาะร้อยที่พระเอกการใช้บอก
เอาเอาไว้ให้ยันเอาใส่ไข่ก๋วยเตี๋ยวเราฮะเก็บใส่ลังแล้ว ไว้ให้ยันเอาใส่ไข่ก๋วยเตี๋ยว
ตรงไหนนี่ที่หลงนั่งถ่ายคลิปอยู่
อย่าบอกว่าเธอรักคนอื่นเลย
โอ้รายการเธอมาเมื่อกี้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
เจ้ากับไข่เนี่ยว่าตายกับไปไหนได้เลย
ต่างต่างต่าง ถามผู้ใดก็ได้ถามผู้ใดก็ได้
ถามเมื่อไหร่ก็บอก
ตอบเป็นเสียงเดียวกัน
พี่ดำ
แมนเอาแต่ใส่แล้วขวาเอาเอาบูเดิน
พี่หลงซักผ้าที่ดีเนาะ
บอกเอา บูเดินกับอ้วยอ้วยมีเมียแล้วไม่เอา
โอ้ล่ะ
มีผัวแล้วไม่เอา
มวนคืออย่างนี้เด้อพี่น้องคอนไว้ก็ได้
เออเขาบอกมีเมีย
ไปกันนักเป็นเนี่ยภาษาผ่านซื้อเนี่ย
เฮ้ยได้เป็น ได้เป็นเสียเลยนะ
เป็นโยพูดถึงอ่ะต้องมาซักไง
ซักอยู่เมื่อวันเนี่ย
บอได้เป็นเสียเลยเหรอ เสียกับซอ
เป็นแล้วตื่นมาเฮ็ดเปียกตื่นมาเฮ็ดเปียกอยู่นี่แม่
สักอยู่สักแต่น้ำหยนหมดนะ
เอาเวลาไหนตั้งผ่าดูดิ
เอามือหวานเนี่ยว่าง
สักแต่น้ำหยน
เครื่องซักผ้าก็อยู่ใกล้เลย
เวลาว่างเอาไปนอนมันแล้ว
โอ้
เรามาดูนะ จะได้ยกขาคนละกี่ขา
เวลาว่างก็ไปนอนเบิร์ด แม่น ว่าจะได้
ผู้ใดว่าให้อองตูเดี๋ยวนี้
ว่าจะได้กินเปล่าเพราะมีปัญหาอย่างเลย
แล้วมาต่างบ้านต่างเมืองปานนี้ก็ยังมาว่าให้อยู่เว้ย นี่ตนนี่เลย
ซักกัน ขขย่อนแสดงว่ามันอยู่หลายปีเติบแล้วบอกชัดนะ
แมนว่าชัดว่าชัดมาหลายปีแล้ว
แม่นครับ มาอยู่โดนเติบแล้วครับ
เสือเสือเราสั่งกันเต้นรุนแล้ว อยุธยาพี่กรุงศรีแล้วไง
แต่เยอะแต่เยอะเสียงดังไปเลยเราต่อหมอเขา
จะได้ยกขาเวทีไม่ได้ไม่
แม่อะไร โอ้แม่ได้เพิ่น
เข้ามาเขาก็ร้องเพลงชาตินะลอยลอกกระเทยนะ
ได้ ต่อมาเขานี่เสร็จแล้วเดี๋ยวนี้
อ่าเดี๋ยวตั้งเวทีก่อนครับพี่น้องครับ คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ